สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะครับผมใน part ที่ 66 กันแล้วนะครับผมจากเงาตัวละครนะผมที่ผมได้ทำการใบ้ไปใน part ที่ 65 นะครับผมนะฮะซึ่งเอาจริงๆผมรู้สึกว่าเงามันค่อนข้างจะยากอยู่นะทำไมคุณผู้ชมถึงเดาถูกกันวะนี่งงมากแต่ว่ามีคุณผู้ชมมาบอกว่าจากประสบการณ์ที่เป็นเขาเรียกไงแฟนพันธุ์แท้นะฮะตัวละคร แฟนพันธุ์แท้ว่ะตัวละครที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็คือตัวละครที่มีชื่อว่า เอ็นเอ็นระ นะครับผมนะตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับนะตัวละครตัวนี้นะครับ ก็เดาถูกกันไปเนาะตามระเบียบ <laughs> โอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปกดเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดไปในโหมดทั่วไปแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมไปกดในโหมด rank แล้วผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะอันเนี้ยเพราะว่าผมได้ไปเลือกคนหลังๆคนท้ายๆตลอดเลยนะครับแล้วมันก็ไม่มีสิทธิ์ได้แบบเขาเรียกไงนะไม่มีสิทธิ์ได้จองตัวละครอ่ะที่อยากเล่นอะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้อยู่แบบคนแรกๆอะได้เลือกคนแรกๆอะโอเคเลยฮะเลือกเล่นอะไรก็ได้แต่จริงๆพอกดในโหมดปกติปุ๊บก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะฮะเนี่ยเวลาหาโดยประมาณมัน2นาทีฮะเอาจริงๆมันหานานกว่า rank นะฮะ rank อย่างมากก็กดประมาณ 30-40 วิก็เจอแล้วฮะหรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นโหมดปกติทั่วไปแบบหาไม่ค่อยเจอ <laughs> เกมนี้เขาน่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นอันนี้กันมั้งฮะเล่นโหมดทั่วไปกันนะส่วนมากน่าจะไปเล่น rank กันนะครับบ้าสรุปว่าหาไม่เจอ <laughs> เนี่ย3นาทีแล้วยังหาไม่เจอเลยอะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกดในโหมด rank ก็ได้นะครับน่ากด rank ปุ๊บเจอเลย <laughs> คุณผู้ชมคิดดูดิแค่คลิกเดียวอะคลิกเดียวแล้วเจอเลยอะมาดูดิได้ pick ที่เท่าไหร่ขอดูดิ เอ้ยที่2ก็ยังดีเว้ยนายคนสุดท้ายนายไม่มีโอกาสได้เล่น mid หรอกนะ <laughs> นี่จองกันยับยับเลยแต่ไม่ได้หรอกเรา pick 2อันนี้ใครจะห้ามเราอยู่บอกเลย <laughs> ไหนดูซิทีมก็ครบถ้วนอยู่นะเนี่ยสมบูรณ์อยู่ใน part นี้ผมต้องขออภัยหน่อยนึงนะเพราะว่าเสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงใช่ไหมพอดีว่าไม่ใช่อะไรเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นเลยเสียงก็เลยอาจจะดูแบบ ซึมๆหน่อยนะฮะอาจจะงัวเงียงัวเงียหน่อยต้องขออภัยนะผมอันนี้ มาเจอกันพ่อหนุ่มเราเจอใครนะเมงลิกิจัดไป เราก็ตามมีตามเกิดนะเรียนเรานะฮะถ้าเกิดว่าสู้ไม่ได้ก็ฟาร์ม creep ไปก่อนแล้วกันนะต่อ creep ไปโจตีเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว <laughs> บ้าเอ้ยมันใช้วิชามารซุ่มพุ่มเฉยแม่งเอ้ยเรียบร้อยเวล2แล้วเวล2แล้ว เอานี่ไปกินรับการกดดันจากเราไปซะอันนี้ <laughs> เขาเอา skill stun มาแน่เลยว่ะดูทรงแล้วเฮ้ยโดนโดนโดนโอ๊ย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 เดี๋ยว <laughs> ยังจะหาช่องเอาคืนเราอีกอันนี้หลีร้ายกาจนักนะ เรามี stun แล้วฮะนี้อย่ากลัวเอ้า stun <laughs> stun stun กูอัพเป็น skill 2ไปแล้วอันนี้ โอ้ยโดนซ้ำนั่นไงกูว่าแล้วแม่งเอ้ยแลกวะล่ะแลกวะล่ะแลกวะล่ะโอ้ยผมต้องการเลเวล4ตอนนี้ผมต้องการเวล4เดี๋ยวนี้เลย <laughs> โอเคเวล4แล้ว เฮ้ยเข้ามาระยะประชิดอย่างนี้ก็ เอ้าชิบหายแล้วโอ้อ้อเดี๋ยวอย่าโอ้โหไม่ตามอย่านะอย่านะเอาแล้ว passive เสือกทำงานนะฮะเอ้ย <laughs> เดี๋ยว แต่ฝั่งนู้นเขาน่าจะ warp กลับแล้วนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep ตรงนี้แล้วก็รีบ warp กลับดีกว่า เฮ้ยตายโอ้โห เรียบร้อยฮะของเราการฆ่านี้เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่อง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอา ทำไมเขายืนนิ่งอะ เขาทำอะไรอะ เพื่อนทำไมยืนนิ่งอะเราก็นึกว่าเอา object เอาอะไรเอาทำไมยืนนิ่งเฉยเพื่อนเพื่อนโหล อยู่ปะเนี่ยว่าผมลืมอธิบาย skill นะผมไม่ได้อธิบาย skill มา part 2 part แล้วมั้ง <laughs> โอเค skill 1เป็น skill ปาลูกบอลดินเหนียวนะไปในทางแนวตรงนะครับผมนะถ้าเกิดว่าโดนศัตรูก็จะทำการยึดศัตรูไว้นะฮะทำการ stun ศัตรูนั่นเองนะครับส่วน skill 2นะครับผมก็จะเป็น skill ปาลูกบอลนะครับผมก็จะเป็นบอลระเบิดนะผมมันก็จะกระเด้งกระเด้งไปเรื่อยๆนะฮะในระยะสั้นๆของมันนั่นแหละไม่ใช่ไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอกก็จะเป็น skill สร้างความเสียหายของเขานะครับผมนะส่วน skill 3ก็จะเป็น skill วาง trap นะฮะวางพื้นนะครับผมจะวางลูกบอลดินเหนียวอันเล็กๆนะฮะที่สามารถเดินได้ถ้าเกิดว่าเขาเจอศัตรูนะ3อันนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนศัตรูปุ๊บก็จะทำการ slow นะผมแล้วก็สร้างความเสียหายด้วยนะครับผมส่วน skill ulti นะผมจะเป็น skill AOE นะผมวางระยะไกลนะครับผมนะก็จะสามารถจุดระเบิดจากระยะไกลได้นะผมสร้างความเสียหายค่อนข้างแรงนะฮะ เฮ้ยลิงเอ้า เดี๋ยวทีมกูเป็นอะไรกันเดี๋ยว ทีมกูเป็นอะไรกันนะนี่ วางระเบิดละเลยเอ้ยไม่ได้ได้แต่ซิดเอาไม่เป็นไรแล้วเมื่อกี้ลิงแม่งหลับหรืออะไรอ่ะคือรอนานเกินจนหลับหรอหรือยังไงวะแป๊บนึงถามจริงเมื่อกี้ได้ด้วยหรอ <laughs> เมื่อกี้ได้ด้วยเหรอวะ นี่แน่ฟาร์มตีโบ๊ะ โบ๊ะเรียบร้อยได้ไหมเรียบร้อยสวยเราได้ค่าเรียนบนเป็นไงบ้างวะเรียนบนยังได้อยู่เอ้ยเดี๋ยวหลังมาหลังเข้าลิงหลังเข้าเพื่อนเราเฮ้ยไอ้ลิง <laughs> มึงไม่สนใจเพื่อนมึงแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันกระตุกอะฮะแป๊บนึงนะมันกระตุกอะมันกระตุก เฮ้ยผมปา skill ไม่โดนเลยว่ะอันนี้ แย่แล้ว โอ้โห ผมน่าจะเล็งเมงเลกิเมื่อกี้ผมไม่คิดว่าเลือดมันจะน้อยขนาดนั้นเอาแต่ผมยังได้ค่าอยู่นะ <laughs> ได้ค่าจากอะไรวะ เฮ้ยเทโซฆ่าเมงเลกิได้นะ โอ้โห เกือบตายแป๊บนึงไอ้โคมไฟหานี่แม่งตามกูจังเลย <laughs> เดี๋ยว ปลาดุกเกิดนะฮะปลาดุกฝั่งนู้นมันน่าจะได้ก่อนหน้านี้แล้วป่ะปลาดุกนี่เพิ่มอะไรวะเพิ่มเกราะป่ะเพิ่มค่าป้องกัน เนี่ยมันกระตุกอะฮะมันกระตุกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห มันจะใช้ skill ใช้อะไรแม่งใช้โคตรยากเลย โอ้ยแม่งไม่โดนมา เอาลิง ulti ไปนู่นแล้ว เนี่ยมันกระตุกอะกระตุกแบบไม่พักเลยกระตุกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว คือเข้าใจแหละเอฟเฟกต์มันอาจจะเยอะแต่คือแบบก็ไม่น่ากระตุกขนาดนี้ไหมเพื่อนเอาจริงแล้วอะ โอ้โหไม่ทัน เขาได้ไปตัวที่2แล้วมั้งเนี่ยคือค่าป้องกันเขาเพิ่มไม่ใช่หรอก <laughs> เขาได้เปอร์เซ็นต์อะไรวะค่าป้องกันต้านทานเขาเพิ่มอะฮะเนี่ย คือเราเสียเปรียบอะเราได้ object ก็ดีเหมือนกันฮะนี้แต่คือแบบนะ สวย เฮ้ยตอนนี้บวกได้เนี่ยขึ้นบ้านขึ้นบ้านกันไม่ขึ้นบ้านก็เอาโอโรจิอะไรก็ได้อันนี้เพราะว่าฝั่งนู้นเขาตาย2นะฮะ ถือว่าเป็นกำไรเราแล้วอันนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ยังไงจะดันเอาโอโรจิหรืออะไร ผมไม่รู้เลยเพื่อนผมจะทำอะไร <laughs> คาดเดาไม่ถูก แม่งเลย โอเค เมื่อกี้ผมวาง ulti ตรงไหนวะผมก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แป๊บนึงนะ <laughs> ผมไม่ได้จำไม่ได้ผมวาง ulti ตอนไหนผมก็ไม่รู้อันนี้ ผมวาง ulti ใส่ใครเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยแป๊บนึงนะ โอเทงูบอกว่าไปเอาโรจิฮะอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันแต่ว่าคือต้องไปด้วยกันน่ะเทโซแยกแล้วน่ะ คือต้องมี carry ต้องมีตัว damage อะต้องไปต้องออกันเพื่อน ไม่มีเทโซอะมัน โหไม่ทันแน่เลยว่ะมันจะกลายมาเป็นบวกวง fight ตรงโอโรจิกันเนี่ย เนี่ยแล้วมันกระตุกอะฮะกระตุกยับเลยอะ เราสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่โอ้โหเทโซควรมาแต่แรก <laughs> ไม่งั้นได้ทั้งโอโรจิคือได้โอโรจิไปแล้วอะแล้วแถมเราบวก fight ชนะด้วยอะ เมื่อกี้ตอนบวกผมก็ skill มั่วนะเนี่ยต้องขออภัยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันกระตุกอะมันกระตุกมากเลย ผมเล็ง skill ไม่ถูกอะผมไม่รู้ว่าใครเลือดน้อยหรืออะไร วาง เฮ้ย หลังเข้าว่ะหลังเข้าเราแป๊บนึงนะ โอ้โหตายนั่นไง <laughs> ตัวป่าเขาเข้ามาล้วงดีนะเนี่ยทำไปเล่นไป จริงๆเราเอาโอโรจิได้เนี่ยเหลือ2คน ถ้าไล่เขาเอาโอโรจิเพื่อนอย่าตามเลยอย่าตามเลยเอาโอโรจิกันเถอะเอาโอโรจิให้เขากลับบ้านไปเอาโอโรจิกัน ต้องงานต้องงานเทโซต้องงานต้องงานสวยเพื่อนสวย เอาโอโรจินี่จะมายืนดูทำไมแล้วเอาเดี๋ยวทำไมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอาเทโซเอาโอโรจิคนเดียวเอาป่า เอา งงจริงเมื่อกี้อะไรวะต่อเฟสหรอกูถามจริง <laughs> พูดจริงวะเนี่ยต่อเฟสหรอ เอาแล้วกระโดด ulti ลงเอาเฉยเลยเอา <laughs> ความมั่วระดับเต็ม10อันนี้ <laughs> อะไรวะไหวปะเนี่ยแต่ก็นะเขาทำท่าทางแปลกๆตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็งงอยู่เหมือนกันอันนี้ อ่ะ สแปมสกง skill ไปก่อนฮะอันนี้วาง skill อะไรได้วางไปก่อนฮะอันนี้ skill cooldown เร็วไม่ต้องห่วง ที่ต้องห่วงก็คือตัวป่าฮะตัวป่าแม่งเข้ามาล้วงดีมาก แล้วเทโซเขาชอบไปแยกดันคนเดียวอะเอาไงดีวะมันจะทำให้เกมแพ้ได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าเทโซเป็นตัว carry นะฮะเป็นตัว damage สำคัญแต่ว่าเขาแยกทางไปอย่างนี้คือแบบมันไม่ใช่เรื่องเลย แล้วลิง ulti เข้าไปก็ค้างอีกตัว ลิงอติเข้าไปกลางวงอีกแล้วโอ้โห เพื่อนถ้าเพื่อนจะเล่นอย่างนี้สนใจเล่นแท้งไหม โอเคเทโซฆ่าได้อยู่ แล้วก็ป้อมกันเหลือ carry กับป่านะฮะเอ๊ะเหลือตัวเรียนบนกับป่านะครับอันนี้อ่ะพอได้อยู่แล้วพอเหนียวได้อยู่เพราะว่าเทโซเป็น carry ที่แบบว่า damage ค่อนข้างแรงนะครับอันนี้ ถ้าเกิดว่ายืนให้เขาได้ทำจังหวะให้เขาได้ก็โอเคอยู่อันเนี้ย โอเคฆ่าได้เว้ย เรียบร้อยตัวป่าตายไหมยังไม่ตายนะฮะ แต่ว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมั้ง โหเขากดหายตัวโคตรเร็วเลยเขาพุ่งมาปุ๊บเขากดหายตัวโคตรเร็วอะ โอเคเฮ้ยเทโซฆ่าได้เรียบร้อยครับผม GG ครับอันนี้ทำไมมันแปลกๆวะจ๊ะ <laughs> ทำไมเหมือนเจออะไรแปลกๆแป๊บนึงนะจริงๆตอนนี้มันไม่ควรจะตึงหรือว่าอะไรขนาดนี้แล้ว <laughs> จริงๆแล้ว เอาจริงนะส่วนตัวนะทีมเนี้ยที่ผมเล่นด้วยเนี่ยคือเอาจริงๆไม่ค่อยมีใครลงรอยกันเท่าไหร่เลย <laughs> ลิงก็แบบเล่นหลอนๆนะฮะเทโซก็ แยกดันบ่อยนะครับคือเหมือนแบบว่าเป็นตัวของตัวเองบ่อยมากอะเอาจริงๆอะมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่บางทีการแบบว่าออทีมหรือว่าดูคนในทีมมันก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นไงมันไปแยกดันหรือว่าแบบไปแยกเดี่ยวตลอดไม่ได้นะแถมตัวเองเป็น carry ด้วยนะฮะคือเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะเอาง่ายๆคือตำแหน่งทุกตำแหน่งมันสำคัญหมดนะฮะเนี้ยแต่คือแบบ มันต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่ไปแยกคนเดียว get ว่าโอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับตัวละครเอเนล่านะครับผมไม่แน่ใจว่า part นี้ผมได้พูดอะไรเยอะหรือเปล่านะตอนท้ายๆก็เลยดูเหมือนแบบตึงๆนิดนึงนะครับแล้วบวกกับว่าโทรศัพท์ผมมันเริ่มกระตุกกระตุกนะผมก็เลยเซ็งๆนิดนึงนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าพูดอะไรเยอะหรือเปล่านะครับโอเคผมในส่วนของตัวละครเอเนล่านะผมเรามาดูทางด้านของ skin กันก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็น skin ร่างแรกเขานะครับผมนี่เป็น skin ร่างย้อมสีนะครับผมอันนี้ก็เป็น skin ร่าง EVO นะครับอันนี้เป็น skin rare เขาอันนี้ก็เป็น skill ร่าง student นะครับนี่เป็น skin อะไรอะบทเพลงใช่ไหมผมมองไม่ค่อยชัดเลยว่ะบทเพลงทองสีดำนะครับอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นร่างคอลเลกชันนะครับโอเคผมมาดูกันว่าเราเล่นอะไรกับตัวละครตัวนี้ได้บ้างนะครับผมมาดูกัน
弟、
จิ้มหัว จิ้มจิ้มเอา
それともあたし。あら、いじめられるのがお好きなようね。もっと深く知りたい？
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ MVP นะผมเขาจะโชว์ท่าทางไงมาดูกัน
それともあたし？
ตบหน้าน้องทำไม <laughs> เมื่อกี้ตอนเดินลงมาอุตส่าห์จะชมว่าโอ้ยสวยว่ะแต่พอแม่งตบหน้าน้องปุ๊บรู้ <laughs> เจแม่งโหดว่ะโอเคผมมาดูประวัติของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะผมว่าประวัติตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไปเหมือนเป็นบทสนทนาด้วยหรือเปล่านะครับ เป็นคามิกุยเหรอ อ๋อคามิกุยนี่เป็นไอตัวช้างหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนมีคุณผู้ชมมาบอกอยู่นะครับน่าจะใช่นะน่าจะเป็นไอตัวช้างนะตัวช้างตัวสีชมพูคามิกุยพูดนะครับผมพี่สาวทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะเอเนระพูดนะครับเป็นอะไรข้ามาไม่ได้หรือไงได้ยินว่าก่อนหน้านี้เจ้าไปหาเรื่อง onmyoji ที่ชื่อว่าเซเมมาเหรอแต่ว่าดูเหมือนเจ้าจะไม่เป็นอะไรนะ <laughs> ให้ข้าเป็นห่วงซะเสียเปล่าเลยคามิกุยพูดนะครับผมนั่นเรื่องเมื่อนานมาแล้วนะพี่สาวแม้ว่าข้าจะเป็นอะไรตอนนี้เจ้ามาดูข้าก็สายเกินไปแล้วมั้งเอเนลาพูดนะครับตอนแรกข้าก็อยากจะดูสภาพเจ้าโดนเซเมรังแกอยู่หรอกนะผลออกมาเจ้าก็สบายดีนี่ผิดหวังจริงๆคามิกุยพูดนะผมพี่สาวเอเนลาพูดนะครับผมโอ้โอ้โกรธแล้วเหรอเนี่ยน่ารักจังเลยนะคามิกุยพูดนะผมข้าไม่สนใจเจ้าแล้วนะเอเนลาพูดนะผมแต่ว่าข้าก็อยากเจอเซเมนั่นนะเหมือนจะเป็นคนที่น่าสนใจดีคามิกุยพูดนะครับข้าก็อยากเจอตัวจริงท่านเซเมเหมือนกันเอเนลาพูดนะครับเอ๊ะนั่นเพื่ออะไรล่ะก่อนหน้านี้เขาเคยรังแกเจ้านี่คามิกุยพูดนะครับเพราะท่านเซเมงามมากจริงๆเลยผมสลวยสวยงามมากท่าทางดูสง่ารูปร่างหน้าตาดูดีข้าไม่เคยเห็นผู้ชายที่สวยขนาดนั้นมาก่อนเลยเอ็นเอลาพูดนะครับอ๋อดูเหมือนน้องชายข้าจะโตขึ้นแล้วนะคามิกุยพูดนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะพี่สาวเอ็นเอลาพูดนะครับงั้นข้าพาเจ้าไปหาเขาได้นะต้องขอบคุณพี่สาวด้วยนะใช่เวลานี้ควรจะขอบคุณข้าตรงๆนะคามิกุยพูดนะครับผมชอบพี่สาวที่สุดเลยเอเนลาพูดนะครับพี่สาวก็ชอบเจ้าที่สุดเลยเอ้า เอเนลานี่มีความเกี่ยวข้องกับคามิกุยด้วยเหรอคามิกุยที่ว่านี่น่าจะหมายถึงน้องตัวนี้นะฮะน้องอยู่ตำแหน่งอะไรวะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้นะฮะเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวคามิกุยนะครับที่เอเนลาว่านะครับน่าจะตัวนี้แหละ <laughs> แต่น้องก็น่ารักจริงๆนะอันนี้ <laughs> อันนี้ก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่นะว่าเป็นตัวอะไรนะเป็นตัวช้างหรือเป็นตัวกินมดนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่เรียกว่าช้างไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้น่ารักดีโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับเกม Onmyoji Arena นะครับผมใน part ที่65เอ๊ะ66 นี้นะครับผมนะฮะสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะให้ เป็นภาพเงาไว้แล้วกันนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือเหมือนวันที่3เมษายนนะครับผมเหมือนจะมีตัวละครตัวใหม่ออกมาอีกแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละคร เป็นตัวอะไรนะครับไม่ได้ไปอ่านข้อมูลมาแต่รู้แค่ว่าเป็นตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวเลนกลางนะครับเป็นตัวเวทเลนกลางนะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนั้นออกมาเดี๋ยวจะหยิบมาเล่นให้ดูก่อนละกันนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่จะมาถึงในอาทิตย์หน้าหรือเปล่าใช่ไหม อาทิตย์หน้านะครับผมนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะมีคลิปอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
飛び出すうさうさバス、ワクワク走り出すの。大好きお友達と一緒に登校するの。あま。